โอ้ย คันแม่นคนมักอึ่งติ ไปไต่อึ่งแล้ว เป็นคนบ่มักอึ่งพี่น้อง อึ่งฮ้องแหม โอ้ย ฝนตกแล้วอึ่งฮ้องยังวะ แตกแซวแซวอยู่พู้น ข้างบ้าน ข้ามกำแพงไปหั้นมันสิเป็นหนองสระเขาเจ้าพี่น้อง บ่แม่นสระข้อยดอก สระเขาเจ้า อึ่งหลายหลาย จักหน่อยเดะคนได้ยินเสียงมันก็ออกมาหาไต่เท่านั้นตั่ว โอ้ ได้เวลาเพิ่นออกมาจับคู่กันแล้วบัดนี้ แตกแซวแซวอยู่ แนมบ่เห็นดอก คากำแพงอยู่ คากำแพงเรือนข้อยนี่ล่ะ โอ้ย จักหน่อยก็มิดเดะนี่ จักหน่อยคนก็มาไต่แล้ว นั่น เงียบแล้ว เสียงเงียบแล้วบ่แม่นคนมาแล้วบ่ คันเพิ่นได้ยินเสียงคนแล้วเพิ่นสิเงียบเดะ นั่น บ่แม่นคนมาไต่แล้วบ่บาดทีนี้แนมก็บ่เห็นคากำแพงยังวะ <laughs> เอาดังไฟให้แล้วนี่ก็นอนผิงไฟอยู่เห็นบ่นั่นหมู่เขานอนผิงไฟอยู่น่ะ โอ้มันหนาวแล้วฝนตกมันหนาวลูกมานี่นี่ นี่มานอนเก้าอี้นี่แล้ว หนึ่งสองสามฮึบ นี่นี่หนึ่งสองสามฮึบ เอ้า อืม มันฟ้าฮ้องว้าย ฟ้าฮ้องฟ้าฮ้องฟ้าฮ้องไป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 นอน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  เอ้าอย่าซูนกล้องแม่ล่ะเฮ้ย ฟ้าฮ้องสิปิดแล้วสิปิดแล้วอืม พุ่นแมบเอ็ดเลดอยู่พุ่นตัวหนึ่งอึ้งอึ้งอึ้ง เฮ้ย พุ่นแมบเอ็ดเลดอยู่เห็นตะดากเขาเจ้าเห็นบ่ พุ่น นั่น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 อึ้ง โอ้ยมือก็สั่นพอมือได้เดี๋ยวนี้เห็นตะดากโอ้ย หันหน้ามอโซ่เนี่ยก็บ่อีพ่อเอ้ยเห็นตะดากเอาไปแล้ว โอ้แห้งห้องแห้งคักเก่าๆบัดนี้ฝนซาล่ะ โอ้ ข้อยอยากมีกำแพงโอ้ข้อยอยากมีบันไดปีนไปส่องเบิ่งเด้คือสิลอยอองลองแองแลงอยู่ยังวะ ฮึ โอ้ตกคักตกแน่ตกอีพ่ออีแม่สองชั่วโมงละตกบักแฮงหนึ่งเอ้ย แฮงหายแฮงขาดเห็ดก็พวมออกเด้ตอนนี้ ข้อยเห็นเขาเจ้าโพสต์โพสต์ขายแหมอยู่ในเฟซแหม ข้อยเลยอยากไปป่าเห็ดนี่ แต่มื้ออื่นเช้าชวนพ่ออ้วนไปแต่เช้าอยู่ดอกมื้ออื่น ไปส่องเบิ่ง อึ่งก็ออกจั่งว่านี่อุ้ยฮ้องแตกแซวๆอยู่นั่นเขาเจ้าว่า เอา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 สิขึ้นไปเฮ็ดอิหยังลูก โอ้ยสิขึ้นนำมาหยัง โอ้ยลูกก็ได้เนาะลูกสินำมาหยัง แม่มาจอบฟังเสียงอึ่งซื่อๆพู้นน่ะฮ้องแตกแซวๆอยู่พู้นน่ะ เห็ดก็ออกอึ่งก็ออกยังวะ โอ้ยเนาะสินำมาหยังมันบ่มีหม้องนั่งดอกแม่ยืนอยู่ โอ้หลังคารั่วพู้นน่ะย้อยปอกๆอยู่นั่น โอ้ยตายแล้วหลังคาย้อยลูกหลังคาน้อยไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน